ดำบ่มีหอดน้ำ
ผู้บุญคำพันภาคาสา
ผู้บุญคำพันภาคาสา
เพิ่นเลยพาสัตตาใหญ่น้อย
เลยพาสัตตาใหญ่น้อย
พาไปสู่กับพญาเต
พาไปสู่กับพญาเต
อยู่เมืองแม้นดินแดนเทิงฟ้า
อยู่เมืองแม้นดินแดนเทิงฟ้า
ความแข็งกล้าพาให้มีใจ
ความแข็งกล้าพาให้
พี่น้องเหลียวไปเบิ่งทางกระท่อมเถียงนาน้อยเด้อนะครับ มีหมอแค้นพร้อม แอลดีเป็นตาไหน
โอ้ยอมอ่อน
อยู่ตีก่อนมีขอตกลง
อยู่ที่ก่อนมีก่อนลง
ที่ได้ส่งเอาฝนลงไปให้
ได้ส่งเอาฝนลงไปให้
จูดบั้งไฟขอฟ้าสวงแท
จูดบั้งไฟขอฟ้าสวงแท
บั้งไฟแสนเทิงบั้งไฟลา
บั้งไฟแสนถึงบั้งไฟลาน
จูดสถานทยานวิหาร
จูดสถานทยานเวหา
สวยพญาพ่อแทนองค์เจ้า
สวยพญาพ่อแทนองค์เจ้า
ที่เขาเฮ็ดให้เฮ็ดนา
ที่เขาเฮ็ดให้เฮ็ดนา
ชาวประชาอยู่เย็นสมชื่น
ชาวประชาอยู่เย็นสมชื่น
ให้ฝนคืนลงมาโปรดภา
ให้ฝนคืนลงมาโปรดภัย
หญิงและชายมาแอนฟอน
หญิงและชายมาแอนฟอน
ย้อนเขาย้อนคอนตั้งเสียงที
ย้อนเจ้าย้อนหอนใจเสียงพิน
ให้ได้ยินฮอดแดดเทิงฟ้า
ให้ได้ยินฮอดแดนเทิงฟ้า
นั่นจังว่าละขอฟ้าขอฝน
นั่นจังว่าละขอฟ้าขอฝน
ผู้ทงเซวเซวโฮฮอ
เกียรติอยู่ทงแซวแซวโฮฮอ
บอกที่พร้อมเสียงใส่กันมา
บอกที่พร้อมเสียงใส่กันมา
ชีนกะมานี่เป็นเพลงมวน
ชีนกะมานี่เป็นเพลงมวน
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้เฮาโอ
เฮาเฮาโอเฮาโอ
โอ้เฮาโอ
โอ้ มีลูกหลานครับถือป้ายออกมาเป็นป้ายผ้า ที่สวยงามนะครับสลับสีกันนะครับ อันหนึ่งเป็นว่าบั้งเมืองบั้งไฟโก้นะครับ อันที่สองนะสิเป็นแตงโมหวานนะครับ หมอนขวานผ้าขิด นะครับ แหล่งผลิตข้าวหอมมะลินี่คือ คำขวัญ ของจังหวัดยโสธรของเฮานะครับซึ่งแต่ละหม่องแต่ละท้องที่ท้องถิ่นต้องมีคำขวัญประจำท้องถิ่น เช่นหนองคูนี่ก็มี คำขวัญคือกันนะครับ พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า สุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนเพิ่นว่า สุขเมืองคนกินเหล้าเมาแล้วก็ฟ้อนใส่กันเออ แม่นว่าพี่น้องว่าเออ ผมก็คิดว่าจังสั้นล่ะนะครับส่วนไผอยากต่อจังใดก็จังต่อเอาเด้อ อ้าวฮะนี่เข้ามาแล้วนี่หน่วยสิบร้อยพันครับหน่วยสิบร้อยพัน แม่นหยังเขาเอิ้นพางห่านบ่แนวนั้น เอาสู้ๆนะให้กับลูกหลานสาวสองพันปีครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงอวยล่ำแล้วนะครับอวยล่ำนะ หาทางออกแล้วที่นี่ นะครับหลังจากที่แสดงด้วยความอ่อนช้อยสวยงามนะครับ ซึ่งเป็นมรดกอีสานของเฮาเป็นมรดกของคนไทยเฮา นะครับที่อ่อนละเมียดละไมอ่อนช้อยสวยงามนะครับ กำลังหาทางอวยขอบคุณนะครับคณะสาวสองพันปีนะครับแล้วก็ร่วมด้วยขอบคุณคณะรวมใจเป็นหนึ่งนะครับซึ่งมี ความ เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมาร่วมกันสมานสามัคคีสร้างความสามัคคีขึ้นในชุมชนของเฮา โอ้อันนี้มันก็เป็นเป็นตาย่านแต่ว่าจะเคลื่อนเจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาเอา นี่แหละเป็นว่าบุญบั้งไฟครับมันแฝงไปด้วยหลายอย่างมีอานิสงส์หลายๆแนวนะครับบุญบั้งไฟผู้ล่างคนอาจจะบ่มักดอกนะครับแต่ว่าเฮามาคิดเบิ่งแล้วเฮามาพิจารณาแล้วบุญบั้งไฟนี้แฝงไปด้วยหลายๆอย่างซึ่งเป็นคติสอนใจของเรา นะ